สวัสดีค่ะ ชาวธาตุดิน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เมจิคแอร์ สี่สิบห้า นะคะ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาทำคลิปนะคะ ให้เพื่อนๆชมกันในหัวข้อไพ่อยากจะบอกอะไรกับชาวธาตุดินในช่วงเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า บ้างนะคะ ซึ่งชาวธาตุดินก็ได้แก่ผู้ที่เกิดในราศีพฤษภกันย์มังกรนะคะ ถ้าเกิดเพื่อนๆไม่แน่ใจว่าเอ๊ะเราเกิดในราศีนี้ไหมนะคะ ก็สามารถที่จะเช็คช่วงเวลาที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราก็มาชมกัน ไพ่ใบแรกของคุณนะคะ คุณได้ไพ่หกดาบนะคะ ดูเหมือนว่าชาวธาตุดินนะคะ ในช่วงเดือนตุลาคมเนี่ยคุณอาจจะมีเกณฑ์การเดินทางนะคะ ไปที่ไหนสักที่หนึ่งนะคะ อาจจะออกจากจุดเดิมนะคะ จากจุดหนึ่งไปอีกจุดหนึ่งก็ได้นะคะ อาจจะมีเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเดินทางนะคะ การเปลี่ยนแปลงโยกย้ายนะคะ หรือว่าคุณอาจจะได้เดินทางไปพักผ่อนนะคะ ไปท่องเที่ยวในสถานที่ที่เอ่ออยู่ริมน้ำก็ได้นะคะ อาจจะไปเขาเรียกว่าอะไรอะไปร้านอาหารที่อยู่ริมน้ำนะคะ หรือว่าไปไหว้พระนะคะ ไปเอ่อไปทำบุญที่วัดนะคะ ซึ่งอยู่ติดกับแม่น้ำอาจจะอย่างเช่น ไปไหว้หลวงพ่อหลวงพ่อโสธรอ่ะแบบนี้ก็ได้เป็นต้นนะคะ อืม หรือว่าบางคนเนี่ยอาจจะทำงานที่เกี่ยวข้องกับน้ำก็ได้นะคะ อย่างเช่นว่าเปิดร้านขายน้ำเครื่องดื่มต่างๆนะคะ หรือว่าเปิดร้านแบบทำธุรกิจที่บ้านทำธุรกิจโรงน้ำแข็งนะคะอ่ะทีนี้อ้าวมาดูไพ่อีกใบหนึ่งนะคะ เป็นไพ่ดาบเหมือนกัน แต่ว่าได้ไพ่ห้าดาบนะคะ อืมเดือนนี้ชาวธาตุดินนะคะ อาจจะต้องระมัดระวังปัญหาขัดแย้งนะคะ กับคนรอบข้างสักหน่อยนึงนะคะคุณอาจจะได้ไปเจอเจอกับคนที่แบบมีความมั่นอกมั่นใจในตัวเองสูงนะคะ เป็นคนที่มีอีโก้ เป็นคนที่แบบมีทิฐินะคะ อาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานของเราก็ได้นะคะ หรือว่าอาจจะแบบเป็นเพื่อนสนิทของเรานะคะ ช่วงนี้พูดคุยอะไรกันรู้สึกแบบไม่ค่อยจะถูกคอกันสักเท่าไหร่นะคะ พูดไปแล้วอีกฝ่ายเขาก็ไม่ค่อยเห็นด้วยกับเราแบบบางทีก็มีพูดขัดขัดกันแย้งแย้งกันอะไรอย่างนี้ก็ให้ระมัดระวังหน่อยใจเย็นๆนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครไปสมัครงานในช่วงนี้ อาจจะ ต้องเพิ่มความมั่นใจนะคะ ต้องเพิ่มเรื่องของความกล้าความมั่นใจนะคะ ความกระตือรือร้นให้มากๆหน่อยเพราะดูเหมือนว่าช่วงนี้อาจจะแบบมีคู่แข่งนะคะ คนหางานนะอ่ะทีนี้จบด้วยไพ่ดีค่ะ เป็นไพ่ judgment นะคะ แอมมองว่าในช่วงเดือนนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าชาวธาตุดินเนี่ยคุณมีปัญหากับใครนะ อาจจะไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงานนะคะ เป็นพี่น้องหรือว่าเป็นแฟนกันนะคะ ก็จะมีแบบมันเหมือนแบบตึงๆงอนๆกันนะคะ อาจจะแบบว่าเออ ทำสงครามเงียบใส่กันนะ โกรธกันนั่นแหละ แต่ว่าไม่ได้ถึงกับแบบทะเลาะเบาะแว้งอะไรกันรุนแรง แต่มันก็แบบเออต่างคนต่างเงียบอะอ่าแต่ว่าในช่วงท้ายที่สุดนะคะ ช่วงปลายปลายเดือนเนี่ยก็จะมีการคืนดีกันนะคะ ก็มีการปรับความเข้าใจนะคะ กลับมาพูดคุยกันใหม่ให้อภัยกันนะคะ แล้วก็มันก็เป็นไปได้เนาะ คนสองคนนะคะ มาเจอเจอกันมาพูดคุยกันมันก็ต้องแบบเออมีเรื่องของทัศนคติที่ไม่ตรงกันหรือว่าความขัดแย้งกันบ้างอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าโดยรวมแล้วนะคะ พอหลังจากนั้นเนี่ย เอ่อพอช่วงเวลาผ่านไปนะคะก็จะกลับมาพูดคุยกันใหม่นะคะสถานการณ์ก็จะดีขึ้นเหมือนเดิมนะคะเพียงแต่ว่าช่วงกลางๆเดือนก็ให้ระมัดระวังนิดนึงหรือว่าถ้าเกิดว่าก่อนหน้านี้นะคะคุณมีปัญหากับใครมาอยู่แล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นเพื่อนไม่ว่าจะเป็นคนในครอบครัวนะคะบางทีปัญหามันอาจจะแบบลากยาวมาหน่อยใช้เวลาเหมือนกันนะคะแต่ว่าเวลานี้แหละมันก็จะช่วยเป็นกาวใจนะคะช่วยรักษาแผลใจนะคะช่วยให้ ความตึงนะคะความงอนความตึงความโกรธความน้อยใจอะไรอย่างเงี้ย มันค่อยๆบรรเทาค่อยๆจืดจางลงไปนะคะแล้วเดี๋ยวก็จะกลับมาพูดคุยกันใหม่นะคะถ้าเกิดว่าเรางอนกับแฟนนะคะโกรธแฟนหนักมากนะคะหรือว่าเราหึงเขาเราหึงหวงเขาอะไรอย่างเงี้ยเออมันมีความไม่เข้าใจกันกระทบกระทั่งกันนะคะน้อยใจกันนะคะเอ่อแล้วก็ต่างคนต่างเงียบใส่กันอะไรแบบเนี้ยแต่ว่าในท้ายที่สุดแล้วเนี่ยก็จะได้กลับมาปรับความเข้าใจกันอีกครั้งนะคะใครที่แบบห่างหายกับคุณแฟนไปนะคะหรือว่าคนคุยไปอยู่ดีๆเขาก็ห่างหายไปนะคะบล็อกเฟซบล็อกไลน์นะเราก็กังวลเอ๊ะเขาจะไปมีคนอื่นไหมนะเขาแอบนอกใจอะไรยังไงเราหรือเปล่านะคะแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็จะกลับมาคุยกันเหมือนเดิมนะคะมันอาจจะแบบเป็นเรื่องเข้าใจผิดกันนะคะหรือว่าเอ่อเป็นเรื่องของความทัศนคติความคิดเห็นที่ไม่ตรงกันมีความขัดแย้งกันเท่านั้นเองนะคะแต่ว่าจริงๆก็ยังรักกันดีอยู่นั่นแหละเพียงแต่ว่าเป็นช่วงเวลาช่วงหนึ่งเท่านั้นเองนะคะอ่ะทีนี้เดี๋ยวมาดูนะคะว่าไพ่ออราเคิลอยากจะบอกอะไรอุ้ย เป็นไพ่ลางสังหรณ์นะคะช่วงนี้ใครบางคนนะสำหรับชาวธาตุดินเนี่ยบางคนอาจจะโดยปกติคุณอาจจะเป็นคนที่มีเซนส์อยู่แล้วก็ได้นะคะหรือว่าช่วงเนี้ยอาจจะแบบรู้สึกว่ามีลางสังหรณ์บางอย่างอยู่ดีๆได้ได้กลิ่นธูปนะคะอยู่ดีๆขนลุกนะคะหรือว่าอยู่ดีๆแบบเหมือนเขาเรียกอะไรนะตาข้างซ้ายกระตุกเออจิ้งจกทักอ่ะคือมันจะแบบมีอะไรบางอย่างที่แบบเข้ามาสะกิดแล้วทำให้คุณแบบรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ปกตินะอ่ะมันอาจจะเกิดขึ้นกับคุณก็ได้นะในช่วงเดือนตุลาคมอะไรอย่างนี้เพราะฉะนั้นชาวธาตุดินก็พยายามสังเกตตัวเองไว้หน่อยนะหรือว่าจะเดินทางไปไหนมาไหนช่วงนี้ก็ดูสถานการณ์สักนิดนึงนะคะหรือว่าเฮ้ยฝนทำท่าจะตกนะก็เตรียมร่มนะคะพยายามเซฟตัวเองไว้ก่อนแล้วก็อย่ารีบมากจนเกินไปนะคะอ่ะอย่าประมาทเออเวลาเดินทางไปไหนมาไหนก็อย่าประมาทแล้วก็ มีไพ่อีกใบหนึ่งนะคะอ้าวนี่ไงเป็นไพ่ใบนี้ ตะกี้กำลังมองอยู่ว่าเอ๊ะทำไมคนนี้เขาเหลียวหน้าแลหลังอ๋อเอ่อให้ระมัดระวังนะคะมิจฉาชีพเห็นไหมคะเนี่ยมีคนคอยจ้องมองคุณอยู่นะคะเก็บเงินนะคะเก็บของมีค่าให้ดีๆนะไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าสตางค์นะคะโทรศัพท์โน้ตบุ๊กต่างๆนะคะอ่าของมีค่าเงินนะคะหรือว่าพวกกำไลสร้อยข้อมือนะคะเครื่องประดับเวลาเข้าห้องน้ำนะคะโดยเฉพาะคุณผู้หญิงเนี่ยก่อนออกมาจากห้องน้ำก็ให้ตรวจตานะคะพวกสมบัติหรือว่าของมีค่าของเราให้เรียบร้อยนะคะบางทีเราสมมุติอันนี้สมมุตินะเราไปโรงพยาบาลแล้วเราแบบไปเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วเราแบบเผลอลืมกระเป๋าหรืออะไรยังไงวางไว้นะคะหรือว่าไปห้างสรรพสินค้าไปลองเสื้ออ่ะแล้วลืมของ ใช้ไว้อ่ะเป็นของจำเป็นของเราเป็นนั่นเป็นนี่นะมันก็อาจจะเกิดขึ้นได้นะบางทีแบบมีมีมิจฉาชีพที่แบบเขาคอยสอดส่องคุณอยู่อะตอนนี้ถามว่ามีคนส่องคุณไหมมีนะคะแต่ว่าดูแล้วน่าจะเป็นแบบสอดส่องในทางที่ไม่ดีด้วยนะคะเพราะว่าเขาถือปืนด้วยนะในช่วงนี้ก็ให้ระมัดระวังนะคะเรื่องของเอ่อเงินทองของมีค่าทั้งหลายแหล่นะคะควรเก็บให้ดีๆนะคะเก็บในที่ที่ปลอดภัยนะคะแล้วก็อย่าคุยเรื่องส่วนตัวนะคะเรื่องของเรื่องส่วนตัวเรื่องการเงินเรื่องของเราเนี่ยกับคนที่เราไม่ได้สนิทมักคุ้นมากจนเกินไปนักนะคะบางทีมันอาจจะแบบไม่ไม่มีความลับก็ได้เนี่ย มีคนที่เขาคอยมองคอยส่องเราอยู่เนี่ยประตูมันเปิดแง้มอยู่นะแอว่านะ อาจจะแบบเป็นคนใกล้ตัวของเราก็ได้นะเขาถึงได้แบบเข้ามาใกล้ชิดกับเราขนาดนี้นะคะก็คือเรามัดระวังไว้ก่อนนะคะไม่เกิดอะไรขึ้นได้นั่นแหละก็จะดีนะคะเพียงแต่ว่าเออเราก็ต้องพยายามเซฟตัวเองเพิ่มมากขึ้นนิดนึงอันนี้เราก็ว่ากันตามหน้าไพ่ทีนี้เพิ่มเติมอีกสักนิดนึงนะคะสำหรับชาวธาตุดินในช่วงเอ่อเดือนตุลาคมนี้นะคะบางคนอาจจะแบบมีอาการแบบเหมือนเป็นภูมิแพ้นะคะไอจามนะคะมีน้ำมูกไหลนะคะหรือว่าช่วงนี้ให้ระมัดระวังจะเป็นหวัดให้เยอะให้มากเป็นพิเศษนะคะไปไหนมาไหนก็ควรที่จะดูแลสุขภาพร่างกายของตัวเองด้วยนะคะแล้วก็เวลาจะทำอะไรก็อย่ารีบร้อนจนเกินไปนะคะตรวจตาดูความเรียบร้อยก่อนดีๆนะคะไม่ว่าจะเป็นการส่งงานนะคะหรือว่าการเก็บกระเป๋าสตางค์นู่นนี่นั่นนะคะแล้วก็ให้ระมัดระวังนะคะเรื่องความขัดแย้งกับคนรอบข้างนะคะอาจจะทำให้เรามีความไม่สบายใจเกิดขึ้นนะอ่ะอันนี้ก็คือเป็นดวงชะตาของชาวธาตุดินในช่วงเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะถ้าเกิดว่าคลิปนี้นะคะมีส่วนใดที่ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยนะคะแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปถัดๆไปนะคะวันนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนแล้วขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับฟังรับชมนะคะขอเพื่อนๆมีความสุขนะคะสมหวังคิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนาทุกๆคนเลยค่ะวันนี้ลากันไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะ